มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปเปิดประวัติทนายชื่อดัง ผู้คร่ำหวอดในวงการกฎหมาย ฟาดฟันกับคดีใหญ่ๆมาแล้วมากมาย อย่างทนายตั้มษิทรานั่นเองค่ะ สำหรับทนายตั้มเรียกว่าเป็นทนายที่หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะเคยทำคดีสำคัญใหญ่ๆมาแล้วเพียบ เช่น คดีหวย 30 ล้าน หรือคดีของน้องชมพู่และหลังจากที่เป็นคดีใหญ่โตเกี่ยวกับการเสียชีวิตของนางเอกสาวชื่อดัง คุณแตงโมนิดา ที่ตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อยิ่งสืบลงลึกเข้าไป กลับพบว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลัง จนทนายตั้มษิทราผู้อยู่เบื้องหลังคดีดังๆหลายๆคดี ต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเพื่อหาความเป็นธรรม วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปเปิดประวัติทนายตั้มษิทราจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับทนายตั้มมีชื่อว่าษิทราเบี้ยบังเกิด เป็นที่รู้จักกันในนามทนายตั้ม เป็นชาวอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ครอบครัวมีอาชีพค้าขาย จบมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์ จบการศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยา พุทธมณฑล ได้รับปริญญาตรี2ใบ คือ รัฐศาสตร์บัณฑิต และคณะนิติศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ต่อมาได้เข้าศึกษาในระดับปริญญาโท รัฐศาสตร์มหาบัณฑิต รุ่นที่ 19 มหาวิทยาลัยเกริก ส่วนเส้นทางวงการทนายความนั้น เขาประกอบอาชีพทนายความตั้งแต่ปี 2547 ระหว่างนั้นยังได้จัดทำโครงการทนายพบประชาชน ตั้งโต๊ะให้คำปรึกษาช่วยเหลือทางกฎหมายตามชุมชนและงานบุญต่างๆ ร่วมกับทีมงาน 40-50 คน จัดกิจกรรมพี่สอนน้องให้เป็นคนดีของสังคม ไปตามโรงเรียนต่างๆ เน้นสอนเรื่องใกล้ตัว รักในวัยเรียน การใช้โซเชียลมีเดีย เตือนภัยยาเสพติด และปัญหาเด็กแว้น ในปีพ.ศ. 2559 ทนายตั้มและทีมได้ก่อตั้งมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเพื่อเยาวชนและสังคม เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนรู้กฎหมาย มีความซื่อสัตย์สุจริต ได้ร่วมกับภาครัฐ ทั้งกระทรวงยุติธรรม กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ อีกทั้งจังหวัดต่างๆ ได้สนับสนุนโครงการต่างๆ ของมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ทนายตั้มมีโอกาสได้ทำคดีใหญ่ๆอยู่หลายคดี จนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้นเป็นวงกว้าง ในปีพ.ศ. 2556 คดีน้องพัด สาวโรงงานที่ตั้งครรภ์ได้ 3 เดือน ถูกรถ10 ล้อชนแล้วหนีจนพิการ ปี 2557 คดีน้องจีโน่ที่ถูกวัยรุ่นใช้น้ำมันราดแล้วจุดไฟเผาก่อนหลบหนีจนถึงแก่ความตาย ปี 2559 คดีสองสามีภรรยาชาวจังหวัดสมุทรสงครามที่ระบุว่าถูกตำรวจสภ.บางโทรัฐจังหวัดสมุทรสาคร 8 นายบุกค้นตัวที่ปั๊มน้ำมันก่อนยัดยาเสพติดชิงสร้อยคอทองคำและเงินสดโดยคดีนี้ฝั่งตำรวจทั้ง 8 นายก็ได้ขอความช่วยเหลือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมและได้ออกมาเคลื่อนไหวระบุว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ตกเป็นจำเลยสังคม ปี 2560 คดีหวย 30 ล้านโดยช่วยเหลือร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลข้าราชการบำนาญที่ถูกนายปรีชายื่นฟ้องข้อหายักยอกทรัพย์ในคดีอ้างสิทธิเป็นเจ้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลมูลค่า 30 ล้านบาทต่อมาในปี 2564 ทนายตั้มก็ได้เข้าช่วยเหลือในคดีความครั้งใหญ่ที่สะเทือนใจคนทั้งประเทศกับคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัย 3 ขวบที่หายตัวไปจากบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารโดยในคดีนี้ได้รับว่าความให้กับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลและสุดท้ายก็ได้ถอนตัวในเวลาต่อมา นอกจากนี้ยังเป็นผู้ให้คำปรึกษาในด้านกฎหมายให้กับคนดังอีกหลายคน เช่น เบนซ์อาปาเช่ หยาดพิรุณปู่หลุน บุ๋มปนัดดา หมูอาม ในปี 2565 นี้ ทนายตั้มก็ยังได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเพื่อสืบสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของนางเอกสาวแตงโมนิดา และคุณดายศพี่ชายของคุณแตงโมก็ได้ติดต่อเข้ามาขอความช่วยเหลือด้วย ต่อมาเขาก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook ษิทราเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายเพื่อประชาชน ว่าเขานั้นโดนเทจากคดีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากพี่ชายของคุณแตงโม แต่ถึงแม้จะโดนเทอย่างฟ้าผ่า เขาก็ยังยืนยันที่จะหาความจริงต่อไป เป็นทนายคนดังที่ไม่มีใครไม่รู้จัก ทำคดีใหญ่ๆมาแล้วมากมาย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่สังคมกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ